สิพาพี่น้องมาเบิ่งไอ้ข้าวนาแซงพี่น้องเอ้ย ป้า อันนี้กก อาจสิเป็นต้นสามสาเพาะ ใหญ่แท้ใหญ่ว่าพี่น้องเอ้ย อยู่หัวเฮือนหลานชายข้อย ป้า เพิ่นกำลังปลูกไอ้แก้วมังกรเด้นี่นะ เพิ่นก็ยังเฮ็ดต่อออกมาอีก หลานชายข้อยก็ได้ โพดยังวะ ข้างหลังบ้านหลานชายข้อยก็เป็นนาแซงพี่น้องเอ้ย ข้อยสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งนาแซงก่อน นาแซงเขาเจ้าเอาแซงแท้แซงว่าได้ โอ้ ต้นคูณงามคือคนซื้อดอกคูณเลยพี่น้องเอ้ย กำลังออกดอก อันนี้ก็น่าสิเป็นกกสำสาบ่ ป้า ใหญ่แท้ใหญ่ว่าพี่น้อง ป้า มีประตูนำพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งนาแซงเขาเจ้า อันหม่องทางมาเน่ะ ทางเข้ามาเน่ะ เขาเจ้าเกี่ยวเลยเด้พี่น้อง เขาเจ้าเกี่ยวแล้ว โอ้ย กำลังปิดนำ เดี๋ยวสิ งัวสิลักเข้านำหลัง กำลังหักก็ออกซั่น ทางนี้น่ะดำหล้าบ่ มันหม่องทางเข้ามานั่นคือเขาเจ้าเกี่ยวเลยเด้พี่น้องเอ้ย อันนี้คือหากก็ออก พอเหมาก็มี อันหม่องเหลืองๆนั่นก็มีพี่น้องเอ้ย เขาดอเขางันบ่ สงสัยน้ำบ่ค่อยถึงนะ หม่องนี้มันก็บ่ค่อยงามปานใด หม่องเข้ามา หม่องทางเข้ามาพุ้นน่ะ อ๋อ เขาเจ้าหว่านเด้พี่น้องเด้นี่นะ เขาเจ้าหว่าน เขาเจ้าบ่ได้ดำเด้ เออ ป้า งามแท้งามว่าพี่น้องเอ้ย ผู้เขาเจ้าเฮ็ดหุ่นไล่กา กำลังก้มก็มี
น้องก็เป็นคนสาวไฮ่สาวนา
นาแซงบ้านนาพอกพี่น้องเอ้ย นาพอกอยู่ไสวะติ นาพอกอยู่เมืองเซบั้งไฟ แขวงคำม่วนเฮานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย บ้านหลานชายข้อย เพิ่นมาเอาเมียอยู่นี่ เพิ่นมาเอาเมียอยู่บ้านนาพอก ข้าวกำลังงาม กำลังพอเหมาก็มี กำลังน่ะ หม่องนั่นล่ะพอเกี่ยวเหลืองแล้ว เขาเจ้าก็ตั้งเฮ็ดเบิดบ้านเบิดเมืองอีหลีเนาะ นาปีก็เฮ็ด นาแซงก็เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ออนซอนเด้ ป้า โอ้ คอยมานี่ก็เฮือนบ่อ้ายหมีเฮา เฮือนหลานชายข้อยก็อยู่นี่ ทุ่งนาก็อยู่นี่พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าหว่านได้เขาเจ้าบ่ได้ เอ๊ะ อันนี้คือเป็นก้นเป็นกอจ้ะดำบ่อันนี้ฮัน อันนี้เหรอดำบ่ จักดำหรือหวานจ้ะเว้าผิดเว้าพลาดก็ขออนุญาตนำเด้อพี่น้องเด้อ แต่ข่อยเบิ่งหม่องนี่คือหวานนี่มันคือก้านี่ แต่บาง ไห้คือเป็นต้นจ้ะ เป็นกอไผ่กอมันคือดำเอานี่ ตกลงดำหรือหวานพี่น้อง มาคอมเมนต์บอกหน่อยเด้อ คันเว้าผิดเว้าพลาดก็ขออนุญาตเด้อแต่ข่อยเบิ่งนี่เขาเจ้าหวานนี่ นี่ นี่ นี่เขาเจ้าหวานเลยพี่น้องเอ้ย
น้องก็เป็นคนสาวไร่สาวนา
ค่อยสิเบิ่งหม่องเหลืองๆก่อน
แต่หางานทำบ่
สิพาพี่น้องไปเบิ่งหม่องเหลืองๆก่อน หม่องเหลืองๆมันเป็นตะกร้าบ่หรือจังใด ให้เบิ่งก่อน